สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
รองนายกเทศมนตรีตำบลบางเมืองจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเก้ารูป เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตนเอง เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ที่บ้านอุทัยเลิศเลขที่ ยี่สิบแปดทับหนึ่งเก้าเก้า หมู่สอง ซอยอยู่สุข ยี่สิบ ตำบลบางเมืองใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายปานวัฒน์ อุทัยเลิศ รองนายกเทศมนตรีตำบลบางเมือง จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตนเอง โดยได้รับความเมตตาจากหลวงปู่จือ พันธมุตโต พระเกจิสายวิปัสสนา แห่งวัดเขาตาเงาะอุดมพร ตำบลหนองบัวระเว อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ นำคณะสงฆ์จากวัดเขาตาเงาะอุดมพรจำนวนเก้ารูป เจริญพระพุทธมนต์หลวงปู่จือ พันธมุตโต ปะพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ โดยบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างเรียบง่ายนะคะ มีนายสุนทรปานแสงทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิม นายกเทศมนตรีตำบลบางเมือง นายอิทธิชัย ชูเรนู เลขานุการสภาเทศบาลตำบลบางเมือง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาล สมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มเพื่อนวันพฤหัส และประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลบางเมือง เดินทางมาร่วมพิธีทำบุญมอบกระเช้าอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิด รองนายกเทศมนตรีตำบลบางเมืองอย่างอบอุ่น โดยมีครอบครัวอุทัยเลิศ นำโดยนางนภาวรรณอุทัยเลิศ ร่วมให้การต้อนรับค่ะ
วันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของผม ก็ได้มี หลวงปู่จือนะครับวัดเขาตะงอดุมพรชัยภูมิมาเป็นประธาน ซึ่งท่าน ได้นำคณะสงฆ์ของวัดเขาตะงออุดมพรมาเจริญพุทธมนต์ซึ่งเป็นสิริมงคลนะครับแล้วก็มีผู้มาร่วมงานหลายท่านนะฮะ ท่านรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ท่านสุนทรปานแสงทอง แล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มวันพฤหัสข้าราชการเทศบาลนะฮะ นำโดยท่านปลัดท่านนายกเทศบาลตำบลบางเมือง มีประชาชนในเขตเทศบาลตำบลบางเมืองมาหลายท่าน อันนี้ผม ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่มาร่วมกับงานในวันนี้ และขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงานเนี่ยนะครับ ได้รับบุญกุศลที่ผมทำในวันนี้ด้วย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลขอดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยครับขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขกันทุกคนครับขอบคุณครับ